ทำลาเต้ร้อนง่ายๆจาก moka pot จีน 6 ครับ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกเรามาบดเมล็ดกาแฟให้ความละเอียดประมาณน้ำตาลทรายครับ ตักเมล็ดกาแฟที่เราบดแล้วใส่ลงไปในกรุ๊ปนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเราใส่น้ำไว้ประมาณใต้วาล์วของเครื่องนะครับ เกลี่ยให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าเกิดใช้อะไรกดได้ก็กดนะครับ ให้มันแน่นๆนิดนึง เสร็จแล้วก็บิดให้แน่นนะครับ ถ้าบิดไม่แน่นเนี่ยน้ำอาจจะไหลลงมาช่วงรอยต่อได้ จุดไฟเตาแก๊สของเรา วาง moka pot ลงบนเตาแก๊ส อย่างนุ่มนวล ระวังตรงหูมันนะครับ หูจับอย่าให้โดนไฟ รอชมครีม่าสวยๆกันได้เลย ตัวครีม่าที่จะเกิดได้หรือไม่ได้เนี่ยมันจะอยู่ที่เมล็ดกาแฟของเพื่อนๆด้วยนะครับ บางครั้งถ้าเมล็ดกาแฟที่ อยู่มานานแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็อยู่ที่การใส่น้ำการอัดกาแฟด้วย ต้องสัมพันธ์กันทุกๆอย่างครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการตีโฟมนมนะครับ ถ้าเป็นกาแฟร้อนเนี่ยเราควรจะอุ่นนมสักหน่อยก่อนนะครับแล้วค่อยมาตีจะทำให้โฟมเนี่ย ละเอียดนุ่มนวล เวลาที่โดนกาแฟร้อนๆรินลงไปแบบนี้นะครับ มันจะไม่ยุบตัวเร็วนะครับ ค่อยๆเทกาแฟลงไปในแก้วนะครับ ให้เป็นชั้นสวยงาม อันนี้เราไม่ได้ทำแบบเป็นลาเต้อาร์ตนะครับ ทำให้มันเป็นแบบชั้นๆ มีโฟมนมนุ่มๆ ค่อยๆรินครับในขั้นตอนนี้ อาจจะเทตรงกลางก็ได้นะครับ หรือจะเทอยู่ตรงริมแบบนี้ก็ได้ เทเสร็จก็จะเป็นชั้นสวยงามประมาณนี้นะครับ ตอนนี้หม้อยังร้อนอยู่นะครับ การจะนำมาทำความสะอาดเนี่ยก็ต้องรอนิดนึง อย่าใจร้อน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตกแต่งกันสักนิดนึง นะครับ ค่อยๆทำใช้เวลาว่างชิลๆ สโลว์สโลว์นะครับ แล้วแต่ความชอบของเราครับ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น เอาละครับ ได้เวลาไปจิบกาแฟเพลินๆกันแล้ว